P P A P. I have a pen. I have an apple. Uh, apple pen. I have a pen. I have pineapple. Uh, pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. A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 pple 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 pen. Pineapple apple pen. Pineapple. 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 Apple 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 pineapple apple pen.
อ้าว สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับ Knot TV อีกเช่นเคยนะ ในเกม Minecraft เราเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะ เป็น Knot ZA TV นั่นเอง เอิมวันนี้เรามาอยู่กับใครครับ
ผมเองครับ
อ๋อตีกูทำไม
ผมเองครับโทษครับ
เออ คุณท็อปปี้
ท็อป
ขี้ไม่ล้างตูดนะ
โอ้ท็อปปี้ปี้กระจายครับ
อ๋อ ไม่ใช่ขี้ไม่ล้างตูดเหรอ
ไม่ใช่ครับ
โอเค เรามาอยู่กับท็อปปี้ขี้ไม่ล้างตูด
ไปแล้วก็ไปหาบ้านอยู่เลยครับ
อืม ใช่ใช่
เอิม
มึงไปไหนถ้ามึงไม่รอกูเลย
มีเสียงรบมีเสียงรบกวนพอนิดหน่อยนะ
นิดหน่อย ขอโทษด้วย
ใช่ครับ
มีอื้อๆนี่คือเสียงรบกวน
นี่ไงอะไรนะสเลนมันคอ
สเลดมันติดคอด้วย
มันพูดจริงนะเนี่ย เอาบ้านไหนเร็วๆ
เอาบ้านหลังนั้น
โอ้โอ้โอ้
มึงตีกูทีนึงกูขอตีคืน
<laughs> มันเข้าไปเริ่มละก่อนเพื่อน
เอาเอิ่มบ้านบ้านคนตัวสูง
เล่นซ่อนแอบ เล่นซ่อนแอบ
กูเอาบ้านคนตัวสูง
ตอนนี้กูเห็นชื่อมึงแล้ว
ห้ามมองจอ
ตอนนี้กูเห็นชื่อมึงแล้ว
กูย่ออยู่นะเนี่ย
<laughs> กูก็ย่ออยู่ มึงคงรู้กูอยู่ตรงไหน ไอ้ความเมาเยอะไปดีกว่า ไม่ย่อละ นี่แหละ นี่กูจะเล่นบ้านนี้ เฮ้ยรู้วิธีแล้วเพื่อน
ไปสร้างบ้านกันดีกว่าไหมอ่ะ กูไม่อยากอยู่บ้านคนสูง
ตัดไม้เหรอเพื่อน
เออ ไป ไปตัดไม้กัน ตัดไม้ทำลายป่า ไอ้เหี้ย กูติดพ่อง ไปเร็ว ตามมา ท็อป เร็ว ไอ้ท็อป
แป๊บนึง
มึงอยู่ไหนนะ กูอยู่ตรงนาข้าว ไอ้เฮ่
โลไว้ก่อน
เฮ้ย เออ เอากำเอากังกวนกับเพลงมาให้กูหน่อย มีบ้านหลังหนึ่งอ่ะ มีของ
ไหนเพื่อน
บ้านหลัง อยู่ตรงเนี้ย มึงจะไปไหน
ไหนเพื่อน
เฮ้ย มันมีกางเกงเหล็กอยู่ กูขอ อุ้ย
ไม่มีเพื่อนมันมีแค่นี้เพื่อน
กูได้มัน ขอดิ
ไม่ให้เพื่อน
ไม่เป็นไร เราโดข้าวไปด้วยนะท็อป โลของแดก หรือไม่เอาก็ได้ชุดกงชุด
ไอ้กูมีขนมปังอยู่สามอันแบบเพื่อน
อืม ช่างแม่งโดไปก่อน
ปลูกคืนด้วย
อืม กูจะไม่ปลุกคืนเพราะกูเด็กเถื่อน
ไม้เอาไม้หมดเอาไม้หมด
ไปท็อปเราไปกันเถอะ
แป๊บนึง กูขอเก็บ
เฮ้ย
seed ไป
จุบอ้าวเฮียไม่ตกน้ำอีกควย
กูขอเก็บ seed แป๊บนึงขอเก็บ seed ไปเยอะๆก่อน เอาไปทำเลยไหมเอาไปปลูกที่เราจะตั้งบ้าน
โอเค เก็บมาค่ะได้แปดตัว
เขาบอกว่าเขามันเน้นอันใหม่มันจะมี เอ็น พี ซี มาปลูกให้เราเอง
อืม
เดี๋ยวมันก็มาปลูกให้มั้ง
แต่ว่าตอนนี้ข้าต้องการอ้อยเอาไปทำน้ำตาลอย่างมาก
ทำไมทำเอาไปทำ rare candy เหรอ
อันน้ำกูจะเอาไปทำน้ำตาล
candy ที่ในอยู่ในโปเกมครับโปเกมอนน่ะเหรอที่มันเพิ่มเลเวลได้เลยไม่ต้อง
เออกูจะเก็บ
ต่อสู้น่ะเหรอ
กูจะเอาไปทำอะไรรู้ไหม
เอาทำอะไรเพื่อน
เอาไปตีหัวมึงอะ
เฮ้ยไม่อยากตี
ล้อเล่น เอาไว้เอ่อทำน้ำตาล พอทำน้ำตาลแล้วก็เก็บวัตถุดิบหลายๆอย่างเพื่อจะทำมาเค้ก
ทำเค้กใช่ไหม
ไม่เพื่อจะทำเค้กไม่ใช่เพื่อจะทำมาเค้ก
ทำเค้ก
อยู่ไหนเนี่ย
แป๊บนึง
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยกูเห็นอะไรอยู่ตรงไกลๆนู่นอะ
มาเก็บ potato ก่อนแป๊บนึง potato ต้องสำคัญเพื่อน
กูก็เก็บ potato แป๊บนึง potato ฟรีตกอยู่
หนึ่งอันเนี่ยนะเพื่อน
สอง
อ้าวสองเหรอวะ กูได้มาตั้งเก้าอัน potato ฟรี
นี่ไง ได้มาสามอันแล้วตอนนี้ โอ้ยเหี้ย
นี่เพื่อน มึงจะแต่มึงจะกลัวกูทำไมเนี่ยกูเท่จะตายเฮ้ยเพื่อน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 มานี่เพื่อน
กูไม่ได้กลัวมึงกูกลัวนาเนี่ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
โอ้ยไอ้เหี้ยแบตจะหมดอีกแล้วแป๊บนึงแค่ให้จบๆไป ห้านาที
แป๊บนึงเพื่อนมานี่กันเพื่อน
อะไรมึงอีกเนี่ย
เราจะให้ชุดเกราะนายเพราะว่าเราอยากเปิดเสื้อวะ เสื้อเราเท่
เสื้อไหน เสื้อเราก็เท่เหมือนกันนะ
เอาไปเพื่อน
ได้เราเป็นห่วงความอยู่รอดมากกว่าความเท่
ปลอดภัยของ ปลอดภัยของเพื่อนเลยไม่ต้องสนเราเพราะเราตายทุกคลิปแน่นอน
เอายาย ไปกันเถอะเพื่อน
อยู่ตัดตัดบ้าน
จึบเรียบร้อย ไปตัดไม้ตรงนู้นก็ได้ไม่งั้น
เฮ้ยไก่ไก่
อืม
ตีไก่ไม่โดนอืม
อืม กากจริงๆเลย เราจะหาบ้านอยู่บนเขาแต่แถวนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีเขาเลย
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
อะไรเนี่ย เฮ้ยไม่ต้องมามองหน้าจอกู ไอ้
กูหลุดแหละ
อย่าบอกนะบาร์แมทอะ
อะ
บาร์แมทเหรอ
บาร์แมทอะไรวะ
แบตหมดเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้
แบตมอหมดเหรอ
มันเครื่องมันชอบดับเองมันเปิดยาก
งั้นเราก็จะเล่นรอคุณท็อปปี้ขี้มาล้างตูดก่อนนะคะผม ไป เล่นรอก็ได้อะ เซิร์ฟอะไรเหี้ยอะไร
เขาเล่นไปก่อนแป๊บนึง
ช่างมาเดี๋ยวเดี๋ยวมันกำลังเข้าอยู่มันกำลังเข้าอยู่ รอก่อน
เนื่องจากสภาพแวดล้อมเน็ตหลุดครับ
อืม
เน็ตหลุดจากมือถือ
ทำไมมึงไม่ชาร์จล่ะ
อ้าว แม่งหลุดแน่เลย
ไปเราเข้ามาในโลกที่โคตรขาว
โคตรกว้าง อือหือ
ฟ้าเริ่มมา
อือหือ
ไป เฮ้ย
เพื่อนอยากจะบอกว่าระวังไกลนะเพื่อน
อืมกูไม่ไกลหรอก มันจะแหลกๆนิดนึงนะครับ
เอ้ย
ไม่ใช่แหลกนิดนึงโคตรแหลกเลย
หนูก็มี
ทำไม
โคตรแหลกเลย
ไม่
ทำได
ไม่จะเล่นไก่น็อตไง
กำลังก็มี
ไอ้คนนี้ นะ นะ
อืมท็อปกำลังขอวอนโทรศัพท์คนอื่นเขา
นะของก็นั่งมึงตกกระทบ
นี่เขาเราจะเอาบอลน่ะ
เรียบร้อย
บอกอะไร
เจอที่ไหนอ่ะ
เนี่ย
เราตัดได้ต้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำ
บอลแบบไหน
ก็บอลที่
โต๊ะคราฟกัน
ไม่รู้อ๋อจะเล่น
อืม แต่รับก่อน
ยังไงมันก็จะตอนมาตอนเราออกแล้ว
ทำสติ๊ก
เฮ้ยหอหอมือถือก็หอมเพิ่งรู้ว่าเล่นไวไฟน็อตอยู่น็อตกูว่าแล้วทำไมแหลกๆขอแม่งเล่นไวไฟมึงอยู่
ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยเครียดเลย
มามามา
กูอันนั้นผิดอันอ่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อน
ไม่เป็นไรกูเป็นน่ะดิช่างมันเถอะ กูคราฟผิดอันคราฟมาซะเยอะเลยด้วย
เอาครับเหรอ
อืม
คุณน็อตครับ
อะไรครับ
ไหนคุณลองออกเลยสิครับ
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
คุณลองออกเลยสิครับ
เออได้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  เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา รอสักครู่ เย่เรามาอยู่กันต่อแล้วแต่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ มึงอยู่ไหนไอ้สราเชอร์เฮ้ยมึงยังอยู่นั่นแหละเดี๋ยวกูไปหา ผู้ผู้เล่นผู้เล่น
โอ้โอ้โอ้อย่าตดจะหล่นตายแล้วครับแป๊บนึงครับน็อตน็อตน็อตอันนี้มีอันนี้ด้วยมีบ้านใต้น้ำด้วยนะ
บิน
ดูมาดูดิ
อืม
กูสร้างเองกับมือมาสวยมาก
อยู่ไหนอะเอาเจอแล้วเจอแล้ว ว้าวนี่คือบ้านที่เราสร้างกันไว้เมื่อหลายปีแล้วเมื่อปีที่แล้ว
ผ่านผ่านมาหลายวันนะผ่านมาหลายวันแล้วพูดง่าย
ไม่ใช่ผ่านมาหลายวันท็อป ปีที่แล้วแหละ
โอ้ตอนนี้กูกำลังเป็นเมียมึงแล้วเนี่ยสัตว์
ทำไม
มึงดู skin กูด้วย
ไหน
กูใช้ skin ผู้หญิงอยู่เพื่อนอยู่ไหนเพื่อน
ทำไมมันแหลกๆวะเฮ้ยต้องฟิวอีกแล้วสัตว์มึงจะฟิวอะไรนักหนาเมื่อกี้ก็แบตจะหมด
สงสัยไอสัตว์มันเยอะหรือไม่อะแต่ของกูลื่นมากเลยเล่นมือถือแม่ลื่นลื่นมาก
แต่กูไม่ลื่นเลย
รู้สึกดี ภาพก็สวยเหมือนมึงเลย
เอ้ย อยู่ไหน กูอยู่ในบ้าน โอ้โหดีน้องเซล เออวันดีว่าไงเจ๊
ว่าไงจ้าพงอย่างงี้ เอ้ยนี่นี่มันมี เอาน็อตน็อต
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าดูของเองเดี๋ยวข้าดูของเอง
นี่มานี่มานี่ ไอ้น็อตน็อตมานี่
สิ่งที่ต้องเอา สิ่งที่ต้องเอา
เอ้ยอย่าละวะอย่าเอาละวะ
ยากกูเหรอ
เฮ้ยไม่เอาเอานี่เอาพวกเหล็กไปครับ หมวกกางเกง
กูเอาเหล็กไปสักยี่สิบอันนะ
เออเอาหมวกกับกางเกงพอ อุตส่าห์หามาได้อยู่
กูขอลาวา ไม่สนกูจะเอา
เอ้ยเอาลาวาไปเผาได้
ไม่ กูจะเอา
ครับหมวกกับกางเกงเนอะเอ้ยหมวกกับกางเกงเออเดี๋ยวกูจะให้เสื้อ
รองเท้าด้วยป่ะ
รองเท้าไม่ต้องรองเท้ากูเห็นอยู่กูมีอยู่กูคราฟเล่นไว้
อืม โอเค ที่กูต้อง โอเค มึง มึง มึงใส่ตัวกูแล้วล่ะ
อืมเรียบร้อย
ตอนนี้ก็คือที่กูต้องการก็คืออาวุธอะ
อาวุธเหรอเอ้ยเอาไม้ไปสองอันมันมีสติ๊กเอาไว้คราฟดาบหรือ
ไหน สติ๊ก
อยู่นี่เอาไปเนี่ย
ไหน ไหน
เขาอยู่ตัวมึงแล้ว
โอเค มี stick อยู่สองอัน เดี๋ยวกูจะไป craft ของ เหล็ก ของที่ทำมาด้วยเหล็ก ดาบไง ดาบ ดาบนี่น่าจะดีอยู่ เฮ้ย กูจะใช้ pickaxe ว่ะ
อ๋อหัก
ขอ stick อีกอันหนึ่งดิ
มันเดี๋ยวต้องไปตัดไม้เพื่อนไม่ได้เล่นนาน
โอ้ย เดี๋ยวกูไปเองก็ได้
เนื่องจากมึงมีของเยอะไป
เดี๋ยวทางลงอยู่ไหนอะเพื่อน
มันมีอยู่เพื่อน
ทางลงหาย
เออนี่ไง
นี่ปะ
เออกระโดดลงไปได้เลยมีน้ำอยู่เพื่อน
โอ้ยเฮ้ย
กระโดดไปเลยตรงเนี้ยกระโดดไปเลยไม่ตาย
ไม่เอา เสี่ยง กูไม่ชอบ กูไม่ชอบความเสี่ยง
เอามา สองอัน
อืมเอาสติ๊ก มึงอยู่ไหน กูต้องว่ายน้ำข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย
จะข้ามน้ำถ้าข้ามน้ำไปทำพระแสงอะไรล่ะเนี่ย
ก็ไปทำบ้าแสงไง
ฮึบ กระโดดน้ำตุ่ม ดูนะครับเขาเดินข้ามมาตัดต้นไม้อยู่ตรงนี้นะครับ น็อตน็อตนี่ไงน็อตมาดูใต้มาดูตรงนี้น็อตตรงนี้
ตรงไหนอะแป๊บนึงกูขอตัดไม้ให้เสร็จก่อน
ดูดิ นี่นี่มันมีที่ไว้ดูของดูต่างหน้าครับมีซอมบี้มี เอ่ม creeper มี ซอมซอมบี้อย่าอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง
งั้นหนูเล่นอันนี้
อีไม่ต้องไม่ต้องเข้ามาเข้าอันนี้ไปเลย
นั่นไหนอ่ะถอดออกได้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งแบตมันเหลือสองหอม
โอเค
เดี๋ยวมันระเบิดบอกป้าบอกเครื่องนี้เล่นเล่นไปด้วยชาร์จไปด้วยมันระเบิดปล่อยไว้ก่อน ดูกูทับกูนี่
เดี๋ยวเราจะไป สิ่งที่เราต้องการก็คือ เราต้องไปขึ้นข้างบน รู้สึกว่าน้องไอ้ท็อปนี่คือข้าวหอม มันจะจะคุยกันมากเกินไปแล้วนะ
เอิมเนี่ยมาดูห้องแลบดิไม่รู้จะทำอะไรห้องแลบ
มึงเปลี่ยน skin ได้ไหมเป็นสตีฟก็ได้ไอสัตว์ เป็นเหี้ยผู้หญิง
ไม่รู้อ่ะกัน ก็หอมมันเลือก
เออช่างมัน งั้นไว้อย่างนั้นแหละ
อืมเท่ดีเลยชอบ
ที่เราต้องการก็คือ
ไม้หนึ่งแท่งิ
สต ก
สติ๊กโรสตีฟโรเชอร์น่ะเหรอ
หนูชอบว่ายน้ำมากเลย
สตีฟลันเชอร์ต่างหากทุยไม่ใช่สักอย่างอะ
เฮ้ยนี่คือซากโบราณที่มีคนมาขับกัน
เออสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะ
ได้มาตัด
เจอกันใหม่คลิปหน้า เพราะว่าคลิปเหมือนจะยาวเกินไปแล้ว ผมอัดได้ไม่เกินสิบห้านาที ตอนนี้ไปสิบสองนาทีแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเจอกัน part หน้า
จะรีบไปไหนกูยังตัดต้นไม้ไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวเราเจอกัน part หน้าสำหรับวันนี้ อย่าเพิ่งแป๊บหนึ่งขอขอ
หนังละครน้ำเน่า
ขอโยนขอไปเก็บของแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะปิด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 เกมด้วย
ปิดแบบเท่ๆ เฮ้ยแป๊บนึงรอก่อนเดี๋ยวไปปิดด้วย
อืมเดี๋ยวเราจะปิดปิดแบบเท่ๆกันนะ
อยู่บ้านไหนกันเนี่ย
ปิดแล้วนะครับ
โอ้ยแป๊บนึงรอก่อน
ว้าวตึก
ไอ้บ้า
อ้าวเฮียไม่ตายด้วยสุดยอด กูลืมไปกูใส่ชุดก่อน
พี่น้องเป็นตัวสีขาว
ไอ้น็อตน็อตมาเพิ่งมาปิดดีๆกันน็อต มาปิดดีๆ
<laughs> กูจะตายปิดซะหน่อย
ตายเลย
มาน็อตตรงนี้เลยน็อตไอ้ตรงเนี้ยย่อลงหรือไม่มึงก็ยืนอ่ะ
อ้าวตก
เฮ้ยน็อตเมื่อกี้ทันแคมป์ได้ไงวะในคลิปนะเว้ย
bye bye see you again.
เฮ้ยกูยังไม่ได้